เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ชุดยกวีโก้2 2005 ครับ 4 ประตู 4 wheel นะครับคันนี้ ได้ชุดยก 7 นิ้วของ Handmade Off Road นะครับ คันนี้ยางได้เบอร์ยางเบอร์ 35 12.5 MV 833 ของ King Cobra ครับ ล้อได้เป็นเมดเล่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทำการทดสอบวิ่งก็feeling การขับนี่ สุดยอดนะครับ ถือว่า ขับดีมากๆครับ ดูที่รอบๆตัวรถกันเลยครับ นะครับ ชุดยกของเราชั่วโมงนี้ ไม่ผิดหวังครับผม feeling การขับดีเยี่ยมเลยครับ ทุกตัวครับ บอกได้เลยว่าทุกตัวของชุดยกนะครับ ที่ทำออกมาแต่ละชุด เน้น feeling การขับที่ดีด้วยนะครับ ความหนาแล้วก็ คงทนแล้วก็แข็งแรงด้วยครับ นายแบบของเราก็เข้มแข็ง ถอยไปใกล้ๆรถเลย ถอยไปใกล้รถนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ อุปกรณ์ยกกันใกล้ๆรถเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเพิ่ง ตัวนี้ได้ปีกนกปรับองศาเวอร์ชั่นใหม่ของ Handmade นะครับ ของเรา สวยงามลงตัว ความยาวของโช้ค ไม่พอใช้ตัวต่อให้ครับ นะครับ อันนี้ ชุด drop ได้เป็น 7 นิ้วเต็ม นะครับ ระดับความชันของเพลานี้ 100%นะครับ ส่วนคอม้า หนา แข็งแรงเช่นเดิมนะครับ ดูอีกข้างนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ส่วนชุดหน้ามีค้ำ มีชุดค้ำหน้าแล้วก็ฝากด้วยตัวยึดขากันโคลงครับผม สายเบรกต่อครับ ส่วนตัวค้ำหลังก็มีนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ มีตัวต่อเพลาหน้า นะ drop ปีกนกล่าง นะครับ ข้างหลังได้เป็นก้อนรองที่ฐานแหนบ 7 นิ้วเต็มนะครับ ใช้ drop เพลากลางอีกนิดนึง ต่อเพลากลางด้วย ส่วนโช้ค หลังได้เป็น Profender ปรับ 4 ระดับครับ ความยาวไม่พอใช้ตัวต่อไปก่อนนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาขอบคุณครับเร็ว อยู่ไหน อยู่ไหน ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ